ปกติแล้วหลังตรุษจีนเราไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ มันจะเงียบๆ ก็จะกลายเป็นโอกาสให้เราเก็บก่อนที่จะเอ่อหลังตรุษจีน แต่ว่ารอบนี้มันมีพิเศษตรงที่ว่าจีนเขาเพิ่งประกาศ ยี่สิบ ประเทศที่เขาจะให้ทัวร์เนี่ยออกมาได้ พวกกลุ่มพวกนี้น่าจะตอบสนองดี พวกกลุ่มแบงก์อ่ะที่เห็นมันลงลงมาเมื่อวันศุกร์นะครับ อย่างเช่นตัว K-Bank ถ้าเป็นผมผมอยากเก็บเพื่อ long term นะนะครับ แล้ววันนี้ก็หลายๆ House เขาก็เริ่มอัปเกรดพวกกลุ่มแบงก์กันขึ้นมา ถ้าจะตื่นเต้นก็นี่แหละ พี ดี เจ K-Car ลองดูดูไว้ด้วยก็ดีนะครับ
ส่วน เค คา ก็อันนี้นอนกองพื้นปลอดภัยอยู่แล้ว แต่พวกเนี้ยจริงๆ ถ้าหวังผลตอบแทนที่สูงบางทีมันจะยิงยิงแรงเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ชอบเข้าๆออกๆเนี่ยผมก็ยังเกาะอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเป็นยอดนิยมของตลาด พวกหุ้นกอง REIT จะมีผลกระทบหรือไม่คะ
คิดว่าคงไม่ค่อยมีแล้วนับจากนี้เพราะว่าดอกเบี้ยในประเทศมันก็จะเริ่มจะหยุดขึ้นแล้ว ทุกคนเริ่มเดาได้แล้ว
แบมน่าเข้าไหมครับ
แบมน่าเอาฮะ ยิ่งเจอการตั้งสำรองเยอะๆแบบนี้ต้องการเคลียร์ของแบบ